ไหนลองใส่เองที่ลูกใส่ได้ไหมครับ มันคืออะไรอะลูกฮาชิถืออะไรอยู่ครับ มันคืออะไรนะ อ๋อ มันต้องกลับด้านก่อนลูก กลับด้านก่อน อ่ะ ได้แล้วครับ อ่ะ ลองใส่ดูนะ ใส่ได้ไหม ลองใส่สิ ใส่ไง เอาเท้าใส่เลยลูก เอาเท้าใส่เลย ใส่ได้ไหมครับ ใส่ได้ไหมครับ ไม่ได้เหรอ หมดความพยายามแล้วเหรอ ไม่ลองใส่ให้ได้ก่อนเหรอครับ ได้ไหมครับ อ่ะ ลองพยายามใส่ดูครับ อ่ะ ใส่ ใส่เลยลูก ใส่ข้างไหนก่อนดีครับ ข้างนี้นะ อ่ะ เอาเท้ายัดเข้าไป ยัดเข้าไป เออ เอาเท้ายัดเข้าไป เอาเท้ายัดเข้าไปดิ ได้ไหมครับ อ่ะ ลองสิ เอาลองเอาเท้ายัดเข้าไป ให้ช่วยไหม ช่วยไหม ให้ช่วยใส่เหรอครับ ให้ช่วยไหมครับ อ่ะ ช่วย อ่ะ ช่วย อ่ะ อ่ะ ที่นั่งลง นั่งลง นั่งลง